สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมและก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กนี่เลยค่ะ มาเปรียบเทียบ คลิกเกอร์160 นะคะ ตัว standard แล้วก็ตัว Edition นี่ค่ะ Special Edition นะคะ แตกต่างกันตรงไหน ไม่มีความแตกต่าง <laughs> มีแค่สติกเกอร์นะ สติกเกอร์กับเนี่ยนี่ค่ะ เห็นไหมนะ สติกเกอร์กับ นะคะ เปลี่ยน สติกเกอร์ค่ะ แค่นั้นนะคะโดดเด่นด้วยเส้นลายกราฟิกนะคะสีทองที่ลงตัวกับสีรถพอดีเลยนะคะพร้อม รมดำด้วยนะคะพร้อมกับระบบไฟ LED นะคะรอบคันกันเลยนะคะ Honda แล้วก็ Honda Smart Key นะคะกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะ พร้อมอัดแน่นไปด้วยคุ้มกำลังนะพลังคุ้มพลังของเครื่องยนต์เขาแหละนะคะ S ESP Plus นะคะ4วาล์ว157 cc แรงที่สุดในคลาสนะคะบิดเต็มมือนะคะใครที่ชอบเนี่ย กับเทคโนโลยีที่เหนือชั้นนะคะขับขี่แบบ smooth เลยนะคะ เสริมความปลอดภัยนะคะกับอัตรา ด้วยระบบ Combine Brake นะคะ เทคโนโลยีการกระจายแรงเบรกนะคะ ช่วยหยุดรถได้อย่างมั่นใจนะคะพร้อมราคาแนะนำนะ ราคาแนะนำคุณก็สามารถ add ไลน์นะคะสอบถามไปได้นะ add ไลน์ที่ขึ้นให้นะคะปรีชาพานิช101นะนี่ Smart Key นะคะ กับตัว เจ้า Edition นะคะ Special ตัว Special Edition ตัว Limited Edition นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว ไหนล่ะตัว standard ของเขานะคะคลิก160ค่ะ คลิก160ตัว standard จะเป็นก็ทองอยู่นะล้อแม็กทองอยู่แต่ว่านะจะเป็นดำเงานะคะ ส่วน Edition นะคะจะเป็น ดำด้านนะคะ ก็สวยไผสวยมันค่ะ ชื่นชอบก็ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นหลายๆรุ่นนะคะ ที่คุณชอบก็จะมีรุ่นมาใหม่อยู่นะทั้งForza 350 ประมาณนั้นนะคะยังไงก็ add ไลน์สอบถามแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะสวัสดี